สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วกับหลังพุ่มไม้นะครับ FC ทุกท่าน ติ่ง FC หมอลำถึงออกมาดิ้นกันพล่านๆเลยนะครับ FC ทุกท่าน หลังจากที่เมื่อคืนนี้โตเกียวมิวสิกนำทีมโดยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ได้พาลูกทีมมาซักซ้อมกันในการแสดงในกลุ่มปิด EP ที่ 52 นะครับ ซึ่งจะได้ทำการแสดงจริงในคืนนี้นะครับ FC ทุกท่าน แต่ว่ามันก็มีฉากละครหลังพุ่มไม้ประกอบเพลงนะครับ ซึ่งมีน้องแอนนี่ขับร้องนะครับ แล้วก็มีฉากหลังพุ่มไม้ที่แสดงโดยน้องสแตมแล้วก็น้องน้ำอูนนะครับ ในการแสดงฉากนี้ก็มีผญบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็แสดงเป็นตากล้องนะครับ ถ่ายทำกันอยู่นะครับ แต่มันก็น่าแปลกจริง ๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน ทำไมติ่ง FC หมอลำนี่ถึงได้ดิ้นกันอะไรมากมายแบบนี้นะครับ ฉากหลังพุ่มไม้นี่ทำไมติ่งหมอลำต้องหวงอะไรกันนักกันหนานะครับ เวลาที่มีใครก็ตามที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับหลังพุ่มไม้นี่นะครับ มักจะมีทัวร์จากบรรดาติ่งหมอลำนี่เข้าไปถล่มทุกครั้งเลยนะครับ FC ทุกท่าน แม้กระทั่งที่มีศิลปินหมอลำคู่หนึ่งนะครับทำคอนเทนต์โปรโมทหนังคายอ้อนะครับ เกี่ยวกับหลังพุ่มไม้นี่แหละครับ ก็ยังโดนติ่งหมอลำเข้าไปถล่มยับเลยนะครับ มันมีอะไรที่หลังพุ่มไม้หรือยังไงครับทำไมถึงได้เจ็บปวดนักกับหลังพุ่มไม้นะครับ FC ทุกท่าน และล่าสุดเพจแซบบันเทิงก็ได้โพสต์ข้อความว่า ทัวร์ลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำกลุ่มปิดคอนเทนต์หลังพุ่มไม้นะครับ แล้วก็มีข้อความของติ่งหมอลำที่คอมเมนต์เข้าไปถล่มนะครับ โดยมีข้อความว่าแซบบันเทิงหลักฐานชัดนะครับ แล้วก็มีบรรดาติ่งหมอลำนะครับคอมเมนต์เข้าไปนะครับ บอกว่าความคิดบ้าๆนะครับ บางท่านก็บอกว่าประสาทพอๆกันจบนะครับ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าถ้าคุณเป็นพ่อคนไม่ควรทำแบบนี้นะครับ และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่า ถ้าวันหนึ่งลูกโตไปจะคิดยังไงนะครับ จบบ่เป็นประสาทคักนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าหลังพุ่มไม้ข้าใครอย่าแตะนะครับ ไม่อย่างนั้นติ่งหมอลำเขาจะเข้ามาถล่มนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมหวงอะไรกันนักกันหนาเกี่ยวกับหลังพุ่มไม้นะครับ หรือว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไว้หรือยังไงนะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็ได้มีหลายๆเพจเลยนะครับ ที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหลังพุ่มไม้นี่แหละครับ ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรกันนักกันหนากับหลังพุ่มไม้นะครับ ใครทำคอนเทนต์อะไรกับหลังพุ่มไม้ก็ต้องมีติ่งหมอลำออกมาดิ้นทุกครั้งทำให้เพจหลายๆเพจเลยนะครับเขาสงสัยว่าเอ๊ะ หลังพุ่มไม้นี่มันน่าจะเป็นจริงหรือเปล่าเนาะนะครับ มันน่าจะเป็นความจริงแน่ๆ เลยนะครับ ไม่อย่างนั้นติ่งหมอลำไม่ออกมาดิ้นแบบนี้นะครับ FC ทุกท่าน เขาก็แปลกใจกันว่าทำไมหลังพุ่มไม้เนี่ยมันได้สร้างความเจ็บปวดอะไรให้ใครหรือนะครับ หลังจากโพสต์นี้ของแซ่บบันเทิงลงนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยนะครับ ในโพสต์นี้ของแซ่บบันเทิงนะครับ บางท่านก็บอกว่า ไหนบอกว่าไม่มีอะไรกับพุ่มไม้ พอเขาทำอะไรเกี่ยวกับพุ่มไม้ออกมาดิ้นกันทุกครั้งเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าใช่ แค่เขาทำเพื่อหาผลเอาผิดนะครับ และอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแล้วไหนว่าไม่มีอะไรในพุ่มไม้ หรือมันมีจริงๆ ถึงได้โกรธนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าเขาทำมาหากินเนาะ ถ้าบ่มีหยังก็บ่ต้องคิดดอกจ้า เงินที่หาไว้กะลูกเขานั่นแหละ ได้หมู่เจ้ากะไปว่าเพิ่นคักโพด แต่ละมื้อเบิ่งลูกหลานเฮาพู้น อย่าไปคิดนั่นนี่นำเพิ่นหลาย ชีวิตคนเราสนุกเข้าไว้จากคนคิดบวกนะครับ FC ทุกท่าน อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าผู้ชายหรือผัวใหม่ก็รู้ แต่จะเอาเงินไงล่ะ ชีวิตดีขึ้นจากจนๆ เลยสบาย คิดอะไรล่ะ แมงดาไงนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันในโพสต์นี้ของแซ่บบันเทิงนะครับ FC ทุกท่าน และอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เดือดทำไม ยืดอกรับว่าจริงก็สิ้นเรื่องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า แล้วทีแม่มีชู้ล่ะ คิดถึงลูกไหม ผู้ชายบางคนทนไม่ได้ ฆ่าเลยนะ มีให้เห็นมากมาย แล้วลูกล่ะ แค่นี้ดีแล้วนะครับ ท่านสุดท้ายก็บอกว่า ถ้าดูให้เป็นละครมันก็คือละคร ถ้าดูให้เป็นเรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริง มันขึ้นอยู่ที่ความคิดของคุณ คุณนั่นแหละ ว่าดูแล้วคุณคิดบวกคิดลบยังไง ทำใจให้ว่างแล้วปล่อยวาง ทุกอย่างที่หนัก ชีวิตก็จะมีความสุขค่ะ เรื่องอะไรที่ไม่ทำครอบครัวเดือดร้อน เราก็อย่าไปใส่ใจ แค่ติดตาม แค่ FC แค่นี้ก็มีความสุขค่ะ เราไม่เคยเม้นว่าทั้งสองฝ่าย เราดูเรามีความสุข เราก็ดู เราติดตามแล้วเรามีความสุขเราก็ติดตาม ชีวิตของเรามันสั้นนัก ฝากไว้ให้คิดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของแซ่บบันเทิงนะครับ FC ทุกท่าน